สวัสดีค่ะ กศน.อำเภอห้วยยอด ภายใต้การบริหารงานของ นางอุมาพร มโนภิรมย์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอห้วยยอด ขอนำเสนอผลการดำเนินงานของกศน.อำเภอห้วยยอด ประจำเดือนเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางนภาจิโรภาส ผู้อำนวยการกศน.จังหวัดตรัง เป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์และลงนามถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ณ ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอห้วยยอด จังหวัดตรัง นางอุมาพร มโนภิรมย์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอห้วยยอด นำบุคลากรจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านสืบสานคุณค่าสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ในการแข่งขันตอบสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ณ ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอห้วยยอด จังหวัดตรัง ระหว่างวันที่ เจ็ด และ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คณะครูและบุคลากร กศน.อำเภอห้วยยอด ศึกษาดูงานณศูนย์การเรียนรู้สำหรับทุกช่วงวัย กศน.อำเภอเหนือคลอง จังหวัดกระบี่ ห้องสมุดกศน.อำเภอเมืองกระบี่ และกศน. ห้า ดี พรีเมียมพลัส ตำบลปลายพญา อำเภอปลายพญา จังหวัดกระบี่ วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดอกเตอร์คมกฤษ จันทร์ขจร รองเลขาธิการกศน.เป็นประธานมอบประกาศนียบัตรผู้สำเร็จการศึกษา ในภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของนักศึกษากศน.อำเภอห้วยยอด โดยมีนางนภาจิโรภาส ผู้อำนวยการกศน.จังหวัดตรัง นางอุมาพร มโนภิรมย์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอห้วยยอด และแขกผู้มีเกียรติ พร้อมด้วยบุคลากรกศน.อำเภอห้วยยอดให้การต้อนรับ วันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางอุมาพร มโนภิรมย์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอห้วยยอด รับมอบเกียรติบัตรบุคลากรดีเด่นระดับภาค ในสาขาผู้อำนวยการกศน.อำเภอดีเด่น จากนายวัลลภ สงวนนาม เลขาธิการกศน.ณ โรงแรมเรือรัศดา จังหวัดตรัง วันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางอุมาพร มโนภิรมย์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอห้วยยอด มอบหมายให้ นางสารินี วรรณบวร ครูชำนาญการพิเศษ นายจรูญแก้วเล็ก ครูอาสาสมัคร นางสาวจุรีสิทธิชัย และนางสุนีบุญญา ครูกศน.ตำบล ร่วมการนิเทศการจัดการศึกษากศน.ในค่ายทหาร ณ ศูนย์การเรียนรู้กศน.กองพันทหารราบที่ สี่ กรมทหารราบที่ สิบห้า ค่ายพญารัศดานุประดิษฐ์ โดยมีนาวาเอกภูวดลศิริพงศ์ หัวหน้าคณะนิเทศจากหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กองบัญชาการกองทัพไทยมานิเทศการศึกษากศนในค่ายทหาร วันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอห้วยยอด ร่วมประกวดการแข่งขันบทเพลงพระราชนิพนธ์ ในโครงการจิตอาสาของสำนักงานกศน.ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กิจกรรมขยายผลโครงการจิตอาสาของสำนักงานกศน.ณ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดภูเก็ต โดยได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง วันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวพัทยาพุทธด้วง ครูกศน.ตำบลปากแจ่ม ได้รับการประเมินกศน.ห้า ดี พรีเมียม จากนางนภาจิโรภาส ผู้อำนวยการกศน.จังหวัดตรัง นางละอองผู้กลาง ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ และนางสาวพนิดาพุ่มขำ ศึกษานิเทศชำนาญการ ณ กศน.ตำบลปากแจ่ม อำเภอห้วยยอด จังหวัดตรัง นางนฤมลคงนคร ครูกศน.ตำบลท่างิ้ว ได้รับการประเมิน กศน.ห้า ดี พรีเมียมพลัส จากนางนภาจิโรภาส ผู้อำนวยการกศน.จังหวัดตรัง นางละอองผู้กลาง ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ และนางสาวพนิดาพุ่มขำ ศึกษานิเทศชำนาญการ ณ กศน.ตำบลท่างิ้ว อำเภอห้วยยอด จังหวัดตรัง